หวานเจี๊ยบเลยครับ คมมากนะครับ รุ่นนี้เวลาเอาไปทดลองคมพี่ๆต้องระมัดระวังนะครับ แชมป์ขายมีดสวัสดีครับ วันนี้ผมแชมป์ขายมีดจะมารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเข้าใหม่อีกรายการนะครับ ก็ตามปกคลิปที่พี่ๆได้เห็นเลยครับ คือมีดทันโตะฝักไม้นะครับ เป็นไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เมื่อแกะกล่องมาแล้วก็จะพบกับมีดทันโตะที่อยู่ในกล่องสวยงามแบบนี้นะครับ แพ็กเกจมีโฟมบุเป็นร่องให้อย่างนี้สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะพลาสติกดูกันนะครับ เมื่อเราแกะตัวพลาสติกออกแล้วนะครับ เราก็จะได้พบกับตัวมีดทันโตะฝักไม้ครับ ตัวนี้เป็นงานนอกเป็นงานญี่ปุ่นสวยงามเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะตัวมีดออกจากกล่องกันนะครับสำหรับมีดทันโตะรุ่นนี้นะครับ เมื่อแกะออกจากกล่องนะครับ พี่ๆก็จะได้พบเป็นสองส่วนหลักๆใหญ่ๆนะครับ นั่นก็คือตัวมีดนะครับ และก็ตัวฝักไม้นี้นะครับ ก็จะเป็นวัตถุแยกกันอย่างนี้นะครับ อยู่ในลักษณะที่สวยงามน่าใช้งานเลยนะครับ ก็เป็นทันโตะที่เหมาะแก่การพกซ่อนพกใช้งานเป็นแบบแนบเนียนนะครับ หรือจะใช้สะสมก็สวยงามนะครับ ผมบอกเลยครับว่าน่าใช้งานมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูวัสดุและรายละเอียดของตัวมีดกันนะครับ วัสดุใบมีดนะครับทำจากเหล็ก ดี สอง นะครับ ความยาวของใบมีดนะครับวัดตั้งแต่ส่วนปลายตรงนี้นะครับ จนถึงโคนตรงนี้นะครับ อยู่ที่ ห้า นิ้วครึ่งนะครับ ในส่วนของด้ามนะครับวัดตั้งแต่ส่วนโคนตรงนี้นะครับ จนถึงท้ายนี้นะครับ อยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่งนะครับ ความยาวตลอดนะครับ จะอยู่ที่ สิบ นิ้วนะครับ ในส่วนของสันมีดนะครับ จะหนาอยู่ที่ สี่ มิลลิเมตรนะครับ ก็หนากำลังพอเหมาะครับสำหรับมีดเล็กนี้นะครับ ในส่วนของด้ามนะครับ ก็จะเป็นด้ามไม้ ผมคาดว่าน่าจะเป็นไม้สาทรนะครับ ตัวนี้ก็ให้ความรู้สึกให้ลายไม้ที่สวยงามนะครับ มีการยิงหมุดตรงนี้มานะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ลักษณะนี้เป็นฟูลแท้งนะครับ ยาวตลอดจนถึงท้ายด้ามตรงนี้นะครับ ดูดุดิบเถื่อนและสวยงามไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็จับใช้งานก็ถนัดมือครับ ไม่ว่าจะใช้งานตัดหั่นปัดเฉือนใช้เป็นมีดแคมป์มีดป้องกันตัวอะไรต่างๆ ก็เหมาะนะครับ ใช้ได้สวยงามเลยนะครับ ในส่วนใบนะครับก็จะมีการยิงโลโก้เลเซอร์ตรงนี้มานะครับ เป็นลายของแบรนด์มีดตรงนี้นะครับ จับถนัดน่าใช้งานจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนฝักมีดกันบ้างนะครับ ในส่วนของฝักมีดนะครับ ก็จะเป็นฝักไม้สาทรแบบนี้นะครับ ก็จะมีการทำร่องให้สำหรับใส่ใบมีดเข้าไปเนี่ยครับ ให้ลายไม้ที่สวยงามนะครับ บอกเลยพร้อมกับดูความมีความคลาสสิกดุดุดิบดิบแบบนี้นะครับ แต่ก็เป็นลายไม้ที่สวยงามโชว์ลายไม้ได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของการเก็บมีดนะครับ ก็สามารถใส่มีดเข้าไปในฝักตรงได้เลยนะครับ วิธีการเก็บนะครับที่ผมแนะนำคือหันด้านที่มีลูกศรนะครับ เข้าหากันนะครับ จากนั้นก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ พยายามนะครับ ดันสันมีดให้ชนด้านบนนะครับ เพื่อที่คมมีดจะได้ไม่ขูดกับฝักนะครับ และก็ใส่เข้ามาแบบนี้ได้เลยนะครับ แรกๆนะครับ อาจจะแน่นนิดนึงนะครับ เป็นหลักการล็อกแบบใช้แบบสูญญากาศนะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ มีดจะอยู่ในลักษณะที่กระชับแบบนี้นะครับ ไม่ลื่นหลุดนะครับ แม้แต่คว่ำยังไงก็ไม่หลุดนะครับ คว่ำอย่างนี้วางอย่างนี้ อย่างนี้ก็ไม่หลุดนะครับ แต่นะครับขอเตือนไว้พี่ว่าอย่าไปเหวี่ยงหรือขว้างอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ครับ มีดอาจจะหลุดออกจากฝักได้ หรือมีดอาจจะหลุดไปโดนตัวเราหรือโดนผู้อื่นได้นะครับ อันตรายนะครับ ไม่แนะนำให้เหวี่ยงหรือขว้างทำอย่างนั้นนะครับ เมื่อใส่ฝักไปแล้วครับ เวลาจะดึงออกก็ดึงออกได้เลยนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะมีความแน่นเล็กน้อยนะครับ ก็แบบนี้นะครับ สามารถดึงออกได้แบบง่ายๆนะครับ แต่ทุกการกระทำต้องมีความระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูความคมหัวมีดทันโตะไม้รุ่นนี้ดูกันนะครับ ว่าความคมจะคมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดทันโตะรุ่นนี้ดูนะครับ จะลองปาดกรีดกระดาษดูนะครับ ว่าความคมจะคมแค่ไหนนะครับ ลองดูกันเลยนะครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ คมมากนะครับ รุ่นนี้เวลาเอาไปทดลองคมพี่ๆต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ว่าจะการทดลองคมการใช้งานนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับมีดทันโตะนี้นะครับ เป็นมีดเล็กมีดพกพาใช้งานจะไว้เป็นมีดป้องกันตัวหรือมีดแคมป์นะครับ ก็ได้นะครับ สามารถรับให้คมตามที่เราต้องการได้นะครับผม แต่ก็ไม่ควรให้บางจนเกินไปนะครับ หากบางทีไปโดนวัตถุแข็งหรือใช้งานอะไรคมอาจจะเสียหายได้นะครับ แต่โดยรวมนี่คือคมหวานเจี๊ยบผ่านเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปนะครับ เกี่ยวกับมีดทันโตะรุ่นนี้นะครับ มีดทันโตะแบบซ่อนรุ่นนี้เหมาะกับใครจริงๆก็เหมาะกับทุกๆท่านนะครับ หรือพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ชอบมีดสายซามูไร ดาบซามูไร มีดญี่ปุ่นอะไรต่างๆนะครับ มีดนี้ก็เหมาะสมนะครับ หรือพี่ๆท่านใดนะครับ อยากได้มีดพกพาซุกซ่อนแบบเนียนๆ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่เหมาะสมนะครับ และพี่ๆท่านใดจะซื้อเอาไว้ป้องกันตัว ซื้อไว้ใช้งานแคมป์ ตัดหั่นปาดเฉือน ทำกับข้าวทำอาหารในแคมป์ หรือแม้แต่ซื้อเป็นของฝากก็เหมาะสมนะครับ ด้วยแพ็กเกจที่สวยงามมีทั้งกล่องบรรจุอะไรสวยงามแบบนี้นะครับ เหมาะสมเลยนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อของแชมป์ขายมีดจะอยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับ มีไว้ครบทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร Facebook Line นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ขอแจ้งอะไรเล็กๆน้อยๆอีกอย่างนะครับ นอกจากจะมีสีไม้แบบนี้แล้วนะครับ สำหรับทันโตะซ่อนยังมีสีดำแบบนี้อีกด้วยนะครับ อ่า หากพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบสีดำก็สามารถแจ้งทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ รายละเอียดทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันแค่สีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวสีดำออกมาให้อีกคลิปนึงนะครับ จะได้เห็นรายละเอียดชัดๆกันไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมแชมป์ขายมีดก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและรับชมผมมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับ